สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 30 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 นะครับขณะนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมแวะมานะครับ พาทุกท่านนะครับดูนะครับการวาง ระบบนะครับ ท่อนะครับ สำหรับที่ดาวดินจะเลี้ยงปลาดุกนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับดาวดินก็ทำการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับอย่างที่1นะครับอย่างที่2ก็ทำการนะครับปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับผมผักที่โดยไม่ใช้ดินนะครับผม อย่างที่3นะครับก็ปลูกนะครับต้นไม้นะครับเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับมาไม้สวยงามนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ ทีนี้อย่างที่4นะครับดาวดินอยากลองทำนะครับก็คืออยากลองเลี้ยงปลาดุกนะครับผม ซึ่ง เป็นนะครับวงบ่อที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือเป็น เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ80เซนติเมตรนะครับผมสูง35เซนนะครับผม ดาวดินวางไว้ก็เป็น3บ่อนะครับ ซึ่งบ่อนี้ทีแรกดาวดินซื้อมาไว้นะครับจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ก็คือดาวดินนะครับจะทำการย้ายนะครับต้นมะกรูดแล้วก็ต้นมะนาวและต้นมะยมนะครับ3ต้น ไปปลูกไว้ในวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับผมแต่ เมื่อได้ซื้อวงบ่อปูนซีเมนต์ มาแล้วนะครับเสียดายนะครับผมเพราะว่าเป็นบ่อที่มีความหนามากเลยนะครับนี่ถ้าสังเกตดูนะครับบ่อจะหนา แล้วก็จะไม่มี เจาะรูน้ำซึมนะครับเหมือนบ่อบำบัดบ่อนี้นะครับ อันนี้เป็นบ่อขนาด80เหมือนกันแต่เป็นราคาถูกนะครับ อันนี้วงละ125 บาทนะครับนี่ ที่มาทำตัวบ่อบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดีนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้นะครับซื้อมา วงบ่อละ170 บาทนะครับผม ก็เลยนะครับเสียดายก็เลยเอามา เทคอนกรีตนะครับ เทพื้นปูนซีเมนต์เพื่อจะเลี้ยงปลาดุกนะครับจะลองเลี้ยงดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดาวดินคิดไว้ก็จะซื้อมาทั้ง2,000เลยนะครับเป็นพันธุ์บิ๊กอุย นะครับพันธุ์บิ๊กอุยแล้วก็ปลาดุกรัสเซียนะครับจะมาลองเลี้ยงดูว่า ในวงบ่อปูนซีเมนต์นั้นเขาจะโตไหมนะครับผมสามารถ นำมาใช้ใน รับประทานในครัวเรือนได้หรือเปล่านะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นผังระบบนะครับ ที่ดาวดินวางไว้นะครับถ้าทุกท่านเห็นก็จะสังเกตเห็นว่า ซึ่งนะครับผมเอาเททรายแล้วก็เทหินนะครับเพื่อทำพื้นให้สูงกว่า ในส่วนบ่อบำบัดนะครับประมาณ20เซนนะครับ เพื่อที่ว่านะครับ ผมจะทำ น้ำนี่ครับน้ำเสียนี่ครับ ลงเข้าที่ นี่บ่อบำบัดบ่อนี้นะครับผมแล้วก็จะทำน้ำดีขึ้นวนมาให้หอยเชอรี่นะครับ ให้บ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับผม ซึ่งจะใช้ในวงบ่อของ หอยเชอรี่แทนนะครับผมเนื่องจากว่า เขาพอเรายกระดับแล้วทำให้บ่อนั้นลึกขึ้นนะครับนี่บ่อลึกขึ้นสามารถกรอง น้ำสะอาดได้มากขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นระบบที่ดาวดินวางไว้นะครับผม ซึ่งวันนี้เองนะครับ ดาวดินก็จะทำการนะครับเทนะครับพื้นนะครับ ผมซึ่งตอนนี้ก็ใส่ตะแกรงเหล็กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม สำหรับท่อนะครับ ท่อประปาที่ดาวดินใช้ก็คือเป็นขนาดนะครับ2นิ้วนะครับ ผม ซึ่ง เป็นท่อน้ำเสียนะครับ ผมซึ่งจะใส่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ผมเพราะว่ามีประสบการณ์นะครับ ของบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นี่นั่นนะครับ ผมเป็น บ่อน้ำทิ้งจะเป็น ในส่วนของท่อน้ำเสียนะครับ จะเป็นขนาด3/4นะครับ หรือว่า6หุ่นนะครับ ทำให้ ระบายช้ามากเลยนะครับ เวลาล้างทำความสะอาดก็ช้ามากก็เลยเพิ่มนะครับจาก นะครับขนาด6หุ่น6หุ่นนะครับ3/4มาเป็นขนาด2นิ้วเลยนี่นะครับ ก็ดูว่าน่าจะระบายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ ประหยัดเวลานะครับผม เดี๋ยวดาวดินทำเสร็จก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นแบบสไตล์ของดาวดินถิ่นเมืองเลยเองนะครับ ผมการวางระบบการยกพื้นนะครับ เพื่อให้ สามารถระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับดาวดินนะครับถิ่นเมืองเลยฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับ ผม ฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนหลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขนะครับ การพักผ่อนในวันเสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวดาวดินขอตัวไปเตรียมนะครับ ปูนเตรียมหินมาเทคอนกรีตก่อนครับ สวัสดีครับ